ปู
แต่นอกเกิดกูสิร้อย
เดี๋ยวมาแล้วจ้า
แก้ว ปูเสียคาถาให้เจ้าเดี๋ยวเอามือมาหนีเดี๋ยวปูสีของพิเศษให้เจ้าได้บ่เนี่ย
ของวิเศษ
เอามือมา อันนี้คือลูกแก้ววิเศษได้แก้วเด้อถ้าเจ้าอยากเป็นหญิงสวยสดงดงามปูสิตั้งชื่อให้ว่าแก้วมณีถ้าเจ้าอยากกลับไปเป็นนามา
หน้ามา
ตั้งเจ้าตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานเอาถ้าจะเป็นชายหนุ่มชายร่างสกันก็ให้เจ้าตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานเอาแต่ว่าปูตั้งชื่อให้ชื่อว่าพามณีเด้อ
เป็นผู้ชายก็ได้บ่ปู
เป็นผู้ชายก็ได้เป็นร่างไงแขนขันขานั่งไก่
ลูกแก้ววิเศ
เดี๋ยว ปูสิเอา
ษ
หลังจากที่แก้วมณีได้ลูกแก้ววิเศษและอยากลองคาถาอาคมเลยบอกให้พระฤาษีลุกขึ้นให้พระฤาษีลุกขึ้นแล้วเสกคาถาให้พระฤาษีอย่างเป็นลอย
ของให้
อุ้ย วิเศษอีหลีตัวนี้ ปู
แต่แกยัดเข้ามาแล้ว แกไม่ได้เห็นปูไปเลยได้ไหน
ปู ให้แก้วถามเนี่ยจ้ะ
ฮะ ถามมาว่า
อยากอยู่ทั้งหัวปูน่ะ
มงกุฎ
มงกุฎยังก็เป็นส้มแนวนั่น
มงกุฎงามงามผู้เห็นอยู่ข้างหลังเวทีน่ะผู้เคยเอามาใส่
ปู
น้อยน้อย
ลูกแก้ววิเศษ
ครับเจ
เอาของพิเศษให้ปูกันนะ
ไม่อยากกับกู
ของพิเศษที่ไหนไหนของพิเศษ
โอ้โห สลายโจ้ไอ้โจ้ โมยพี่โมยพี่แล้วเนี่ย
เป็นอย่างเจ้าค่ะปูนั่นน่ะมันคือไงแท้
แก้วทรัพย์สินเป็นของกูแก้ว เอาเมื่อมา อันนี้นี่ให้เจ้าไปปกปักรักษาเจ้าของอันนี้คือโมอิตินะลูกเด้อ
ไม่อย่างคือโมอีตีปู
มีอีโต
มีอีโต
หลังจากนั้นแก้วมณีเลยอยากลองคาถาง่างขึ้นในแห้งซับปากหลวงตาไปได้เพียง
ไม่ทำกับปากกูชิแตกนะ
ปู มีอีโตง่ายขนาดนี้ก็ต้องขายอยากตายแน่ๆเลย
มันเป็นแค่แน่นอนแต่ลูกเอ้ยไปพักกันออกเดินทางมันติเสียเวลา แกมันติเสียเวลา นั่งลงแก้วไปออกเดินทางไปปูว่า
พระจันทร์หลานกลับบ้านแล้วจ้ะปู
ไปกลับบ้านเถอะลูกไป
ในตอนนี้
เดี๋ยว นางเอกออกมากกว่าตอนนี้พระเอกออกมากกว่าตอนนี้ตัวว่าตอนนั้นเป็นไงตัวสิออกมา
ในตอนนั้น
ว่าแล้วเอา
สิบนิ้วนกจอกอกราบลาพ่อปูสี ปู ปูยังเหนียวค่ะ
ปูยังขอบคุณสภาพเอามาให้บ้างแรงนี่
ปูตดหลายรอบแล้วได้นี่
ตดมันลอยตามลมผู้ใดมาดมมาสีแม่มัน
สิบนิ้วยกยอขอกราบลาพ่อปู่ฤาษี แก้วมณีขอลาพ่อปู่ฤาษี